สวัสดีครับ พบกันวันนี้ 19 กันยายน 2563 ครับ ข่าวดีครับ สิทธิพิเศษสำหรับบัตรคนจนเท่านั้นครับ คุ้มครอง 10,000 ถึง 50,000 บาทครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกผู้ถือบัตรคนจนทุกท่านครับ เฉพาะผู้ถือบัตรคนจนครับมีสิทธิ์รับวงเงินพิเศษ 10,000 ถึง 50,000 บาทครับ ประกันชีวิตกลุ่มนะครับ คุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีตลอด 24 ชั่วโมงทุกสถานที่ทั่วโลก ไม่ต้องกรอกใบคำขอประกันนะครับ ลักษณะแบบประกันเป็นแบบกลุ่มนะครับ แบบระยะเวลา 1 ปีนะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้ความคุ้มครองตลอด 24 ชั่วโมงทั่วโลก และคุ้มครองทุกกรณีสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับ คุณสมบัติผู้ขอประกันนะครับ จะต้องมีอายุ 18 ปีถึง 65 ปี ประเด็นที่ 1 นะครับ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ถึง 65 ปี เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันที่ 2 นะครับ อันที่ 3 มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารออมสินนะครับ เงื่อนไขการคุ้มครองครับ จะคุ้มครอง100 เท่าของการจ่ายเบี้ยประกันนะครับยกตัวอย่าง ถ้าท่านจ่ายเบี้ยประกัน 1 ปี ปีละ100นะครับ จะคุ้มครอง 10,000 บาท ถ้า 200 จะคุ้มครอง 20,000 บาท100 เท่าของการจ่ายเบี้ยประกันครับ สูงสุดก็ไม่เกิน 500 ครับ ให้จ่ายเบี้ยได้ไม่เกิน 500 ก็คุ้มครอง 50,000 บาทนะครับ ก็เรียกว่าจ่ายเบี้ยจะเลือกจ่ายเบี้ยประกันเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 100 200 300 400 500 ได้หมดครับ คุ้มครอง100 เท่าของวงเงินนะครับ วงเงินจ่ายเบี้ย ถ้าท่านจ่ายสูงสุด 500 ก็คุ้มครองชีวิตถึง 50,000 บาทนะครับ รายละเอียดสามารถสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านท่านทุกสาขา เพียงแต่ท่านเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่เกิน 65 ปี และมีบัญชีเงินฝากธนาคารออมสินก็ได้รับสิทธิพิเศษนี้ครับ สวัสดีครับ